นี่เริ่มโตแล้วเริ่มกลัว มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง
โห เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาครับ แต่ตัวใหญ่ๆโหดๆทั้งนั้นเลยดิ ทีนี้ก็วิ่งกันระนาวเลยดิครับ โอ้โห ทุกคนลองนึกภาพถ้ามือถือผมตกลงไปนี่ แล้วใครจะเอาลงไปเก็บให้ผมเหรอครับ ดูดินะ รอกันเต็มเลย ไม่มีเนื้อมั้ยไม่มี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีอะไรนะ สะพานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันจะมีเคย เมื่อก่อนมันจะเคยมีแบบ จระเข้อะไรนะ ขึ้นมางับ จระเข้ลอยตัวขึ้นมางับเหยื่อ แบบเอาอาหารแขวนไว้แล้วก็ อะไรนะ แขวนไว้กับสลิงแล้วก็หมุนไป เนื้อมันก็จะไปแขวนอยู่กลางอากาศ จระเข้มันก็จะมา กระโดดขึ้นมากินนะครับ เหมือนตรงนู้นเขาจะเริ่มมีแสดงแล้วนะครับ